มืออะไรนี้
อ่าจากเมื่อวานลูกวันนี้ต่อจากเมื่อวานนะคะเมื่อวานวิดีโอ
ทำตั้งแต่หน้าห้าสิบเอ็ด
มนุษย์ต้อง
ที่ส่งให้
ได้
เรื่องอะไรคะลูก
ต้องการสิ่งใดในการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิต
แต่หน้านี้
อ่ามนุษย์ก็คือตัวพวกเรานี่แหละใช่ไหมคะลูก
ฟัง ครูมีส้ม เออครูมีลูกปิงปองสามสิบเจ็ดลูก
เราเนี่ยต้องการสิ่งใดในการเจริญเติบโตแล้วก็การดำรงชีวิต
ในหลักสิบมีค่า อะไร
สิบ
เดี๋ยวไปเปิดแบบฝึกของตัวเองที่ทำมา
ที่หนู
อ่าเปิดของตัวเองที่
ผมเปิดอยู่
หลักสิบมีค่า
ทำมาเมื่อวาน
แล้ว
นักเรียนบันทึกผลมาแล้วหน้าแปดสิบสองเดี๋ยวครูแชร์
สามสิบ
เราก็เขียนดิ
หน้าจอ
ตอบ
จะได้สามสิบ ในหลักหน่วยมีค่ากิโลนะ
อ้าวปิดไมค์ก่อนค่ะลูก เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอให้นะคะอ้าวมาแล้ว อันนี้คือ งานของเมื่อวานถูกไหมคะบางคนโดนแก้เรื่องอะไร
ค่ะ
เมื่อวานหลายคนโดนแก้งานเรื่อง
ตั้ง น้ำหนักกับ
เรื่องจุดประสงค์หลายคนนะไม่เขียนจุดประสงค์มานะคะ หรือบางคนเขียนแต่ทำไมคะลูก
แบบ สั้น
อ่า
เขียนย่อ
ไปย่อมาย่อแล้วมันไม่ได้ใจความลูกจริงๆเวลาค่อนข้างเยอะเนอะไม่ต้องย่อลูกพวกจุดประสงค์พวกนี้มันสำคัญ มันคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยเรียนเรื่องอะไรอยู่นะมันคือจุดเริ่มต้น อ้าวทีนี้ เมื่อวานหลายคนจำน้ำหนักและส่วนสูงของตัวเองได้ใช่ไหมลูกครูเห็นและครูเปิดตรวจหลายคนใช้น้ำหนักและส่วนสูงของตัวเอง ไม่ได้ใช้น้ำหนักและส่วนสูงที่มาจากวิดีโอซึ่งไม่ผิดจริงๆนะครูอยากให้ทุกคนใช้น้ำหนักและส่วนสูงของตัวเอง แต่กรณีที่บางคนเนี่ยอาจจะจำน้ำหนักและส่วนสูงในตอนป สองของตัวเองไม่ได้ เราก็สามารถ
หนูจำส่วนสูงไม่ได้
โอได้แต่หลายคนที่ครูตรวจแล้วเมื่อวานเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ของตัวเองนะสิ่งที่นักเรียนสังเกตได้ สิ่งที่นักเรียนสังเกตได้ลูกน้ำหนักตอนป สองเนี่ยมันจะทำไมกว่าน้ำหนักตอนป สาม
อันอยาก
น้ำหนักตอนปสองจะทำไม
น้อยกว่า
ต้อง
กว่าลูก
กว่า
อ่าดูของตัวเองถ้าเป็นในวิดีโอเนี่ยป
น้อยกว่า
สองเขาจะหนักยี่สิบห้าพอมาป สามเขาหนัก ยี่สิบแปด ส่วนสูงตอนป สอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตร
เออพอ
ตอนป สาม หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเซนติเมตร เป็นไงลูกแสดงว่า นักเรียนคาดเดาซิว่านักเรียนคนนี้ตอนป สองและป สามเขาทำไมขึ้นลูก
น้ำหนักเยอะขึ้น
ขึ้น
สูงขึ้น
อ่า ตัวเราเองอะแล้วตัวนักเรียนล่ะคะลูก
เพิ่มขึ้นครับเพิ่ม
ตัวนักเรียนเพิ่มขึ้นไหม
น้ำหนักคือเพิ่มขึ้นสามกิโล
โอ้โห ใช่เลย แล้วของตัวเราอ่ะเพิ่มขึ้นไหม ของตัวนักเรียนเพิ่มขึ้นไหม โอ้โห
เพิ่มขึ้น
เออ
ฟ้าใหม่หกเจ็ดโลเลยเหรอลูก
ครับ
มา
เพิ่มขึ้นกี่โลคะลูก เด็กๆเพิ่มขึ้นกี่โล
เพิ่มขึ้นห้ากิโล
โอ้โห
ตอนปสองสามสิบปสามสามสิบห้าครับ
แปดครับ
อ่ะหนูลองดูตัวเองดิตัวเองเพิ่มขึ้นกี่กิโลลูก
แปดกิโลครับ
โอ้โห
สี่กิโลครับ
แปดกิโล
ค่ะ
เคนแปดกิโลออกเคนน่าเชื่ออยู่ครูเห็นเคน
เดียวค่ะ
หนึ่งกิโลครับ
และน่าเชื่อแปดกิโล
สามกิโลค่ะ
โอ้โห แล้วส่วนสูงเพิ่มไหมลูก ส่วนสูงเพิ่มไหม
เพิ่มค่ะห้า
เพิ่มครับ
อ่ะเพิ่มมากี่เซนติเมตร
เพิ่มเจ็ดครับ
เพิ่มแปดครับ
เจ็ดเซนติเมตร
อ่ะโอ้โหเพิ่มเยอะนะ
สามเมตรค่ะ
ห้าเซน
แต่ในใน คนนี้ในในวิดีโอเขาเพิ่มมา
เมตรเดียวค่ะ
ในวิดีโอเพิ่มมาสี่เซนติเมตร น้ำหนักเขาเพิ่มมาสามเซนติเมตร ซึ่งตรงเนี้ยนักเรียนไม่ต้องบันทึกตามเขาก็ได้ เราใช้ของตัวเองก็ได้ ถูกไหม แล้วเราก็ติ๊กของเรา
คะน้ำหนักต้องเพิ่มเป็นกิโลกรัมไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ครูใส่เป็นเซนติเมตร
บอกว่าเซนติเมตร
ขอโทษ ขอบคุณมากค่ะลูก ใช่ค่ะ น้ำหนักต้องเป็นก กิโลกรัม
กิโลกรัม
อ่า ถ้าอย่างในเนี้ยเขาก็จะเป็นเพิ่มขึ้นสามกิโลกรัม ส่วนสูงเขาก็เพิ่มขึ้นสี่เซนติเมตร ส่วนนักเรียนไม่ต้องแก้ตาม เอาของตัวเองถูกต้องแล้วนะคะ ทีนี้ส่วนเนี้ยเมื่อวานก็มีคนผิด คนที่ผิด หนูเตรียมแก้นะคะ
เนี่ยแม่
สามสิ่งเนี่ยผลจากการอ่านใบความรู้ ใบความรู้อยู่ที่ไหนลูก ใครบอกได้บ้างใบความรู้มันอยู่ที่ไหน
คลิป
อยู่ใน
ในคลิป
คลิป
หนังสืออะ
ที่เราดู
อยู่ในคลิปที่เราดู
อ่าในคลิปที่เราดูอ่ะไม่ละเอียดเรื่องใบความรู้ แต่เขาเฉลยให้เราในคลิปที่เราดูใช่ไหมเขาเฉลย แต่ใบความรู้จริงๆลูก ใบความรู้มันอยู่ในหนังสือเรียน
อยู่ในหนังสือ
ใช่อยู่ในหนังสือเรียนเราหน้าที่แปดสิบเก้าเปิดไปดูพร้อมกันเลย
แปดสิบเก้า
อยู่ในหนังสือเรานี่แหละลูกหน้าแปดสิบเก้าอ้าวไปดูพร้อมกันเปิดของตัวเองนะส่วนสำคัญสามารถขีดเส้นไว้ได้เอาไว้อ่านนะคะ เขาบอกว่าใบความรู้เรื่องที่หนึ่งสิ่งที่จำเป็นจำเป็นก็รู้ไปแล้วขาดไม่ได้ถ้าขาดแล้วตาย สิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิต เรามาถึงเรื่องของมนุษย์แล้วเนาะสัตว์เราผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือสามสิ่งที่สำคัญ อาหารน้ำและอากาศ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาไปตอบ เราต้องตอบอะไรในเนี้ย อาหาร
อากาศ
น้ำ
อ่าน้ำและ
น้ำแล้วก็อากาศ
แล้วก็ อากาศ
อากาศ
อ่า บางคนตอบผัก แล้วก็อะไรอีกเนาะ
เหมือนไม่มีสัญญา
ครูรู้เลยว่าคนที่ตอบหนึ่งไม่ได้ดูวิดีโอครูสอง
เปล่า เหมือน
ไม่อ่านใบความรู้ด้วย ขนาดวิดีโอมีเฉลยให้เรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ยังทำไมลูก อดทนดูวิดีโอสิบหกนาทีให้จบไม่ได้นะ ทีนี้เขามาดูว่าความสำคัญนะลูก อาหารน้ำและอากาศเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตแล้วก็การดำรงชีวิตของทั้งสัตว์และมนุษย์ อาหารมันช่วยอะไรเนี่ย ตรงเนี้ยเราสามารถทำไมได้ เอาไปตอบได้เลย อาหารเป็นสิ่งที่รับประทานเข้าไปแล้วทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและแข็งแรงจำไว้นะ อาหารโตด้วยแข็งแรงด้วย
ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง
อาหารบางอย่างก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเช่นพวกไหนหมู่ไหนลูก
ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
พูดจริงนะเนี่ย
อาหารเวลาเราทานอาหารให้ครบห้าหมู่หมู่ไหนลูกที่ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
ตัวอะไรวะ พูด
อาหารประเภทไหนลูก โปรตีน อ่า พวกเนื้อนมไข่ พวกนี้ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วยนะ ให้พลังงาน อ้าว ให้พลังงานก็จะมีพวกหมู่สองหมู่ห้า ใช่ไหม หมู่สองก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรต ข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาล หรือไม่ก็หมู่ห้าพวกที่เป็นพลังงานพวก ไขมัน ไม่ว่าจะเป็นไขมันจากพืช ไขมันจากสัตว์ ส่วนน้ำและอากาศช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกติ นะคะ อากาศเอาไว้ทำอะไร อากาศมันจำเป็นเนี่ยเราต้องใช้
ใช่
หายใจ
อากาศไว้ในการใช่ถูกต้อง
หายใจ
หายใจครับ
เอาไว้ในการหายใจ แล้วก๊าซอะไร ที่มันมีผลต่อการหายใจของมนุษย์ มนุษย์หายใจโดยใช้แก๊สอะไร
แก๊สออกซิเจนครับ
โอเค
อ่า แก๊สออกซิเจน เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าเราต้องอยู่ในที่ที่มีอากาศเป็นยังไง บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ก็คือมีแก๊ส
บริสุทธิ์
ในสุด
ออกซิเจนเพียงพอ ถ้ามีมลพิษมากๆ เราต้องทำยังไง เรามีวิธีดูแลตัวเองยังไง ถ้าเราอยู่ในที่ที่มีมลพิษมากๆ
ใส่หน้ากากปิดจมูก
อากาศปิดจมูก
เราหนึ่งก่อนออกจากตรงนั้นนะหลีกเลี่ยงไม่เข้าไป
อากาศปิดจมูกค่ะ
ถ้าอยู่ก็ออกมาจากตรงนั้นก่อน หรือถ้าเราเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เราก็หาวิธีป้องกัน นะ อาจจะใส่หน้ากากปิดจมูกใส่แมส
ใส่แมส
นะคะ แล้วก็พยายามออกมาจากตรงนั้นให้ได้นะ อย่าไปอยู่ตรงที่ที่มีอากาศที่มันมีมลพิษเป็นเวลานานๆนะ มันจะส่งผลกระทบ ต่อไปเขาบอกว่าจากเหตุการณ์ติดถ้ำของทีมฟุตบอลทีมหนึ่งในจังหวัดเชียงรายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าที่เราดูไปแล้ว อาหารน้ำและอากาศเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ซึ่งทุกคนดูวิดีโอแล้วครูหามาให้เนาะเพราะการที่พวกเขาติดอยู่ในถ้ำตั้งสิบวันเนี่ยโดยไม่ได้รับประทานอาหารทำให้ร่างกายพวกเขาเป็นยังไงที่เราเห็นในวิดีโอภาพแรกๆเลยเป็นไง
ขาดอาหารน้ำ
ค่ะ
เป็นไงลูก หนูเห็นปุ๊บ
โอ
ขาด
ร่างกา
้
อาหาร
ยของเขาเป็นไง
อ่อนเพลียครับ
คือผอม
ผอม ดูซูบผอมใช่ไหมแต่ละคนดูอ่อนแรงใช่ไหมดูร่างกายอิดโรย
หอม
ดูอ่อนแรงซูบผอมอย่างชัดเจนเลยแต่ละคนนั่งกอดเข่า
หอม ชีพ
เนาะสิ่งแรกที่เข้าไปช่วยเหลือพวกเขาก็คือส่งอาหารแล้วก็น้ำสะอาดเข้าไปให้ก่อน ยังไม่ได้สามารถเอาพวกเขาออกจากถ้ำได้ทันทีถูกไหมลูก เพราะขั้นตอนในการเอาออกมาค่อนข้างลำบาก
อยาก
เขาก็เลยเอาอาหารเข้าไปให้ก่อนนะ อาหารและน้ำซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยต้องรีบให้พวกเขาเนี่ยออกจากถ้ำให้เร็วที่สุด เพราะว่าอากาศภายในถ้ำมันทำไมลูก มันมีน้อยค่ะ
มีน้อย
อากาศที่น้อยลงเรื่อยๆ ถ้าอยู่ในนั้นไปนานๆ เขาก็อาจจะทำไมได้อยู่ในที่ที่อากาศมันมีออกซิเจนน้อยมากๆสะสมเป็นเวลานานๆอ่าอาจจะเสียชีวิตได้
เสียชีวิต เสียชีวิต
มีอีกหน้าหนึ่งลูก หน้าเก้าสิบนะใบความรู้มีสองหน้า การที่จะให้ร่างกายเจริญเติบโตแล้วก็ดำรงชีวิตได้อย่างปกติ ให้มันเป็นปกติเนี่ย เราจะต้องดูแลหนึ่งเช้านี้ทานอาหารกันหรือยังลูก ทานอาหารเช้ากันหรือ
แล
ทานแล้วครับ
ยัง
้ว
อ่า ทานแล้ว
แล้ว
อ่า เราจะต้องดูแลตัวเองเราโตแล้วที่คุณครูเคยบอกว่าเราอยู่ถึงปสามแล้วเนี่ย เวลาเราหิวเราสามารถหาอาหารได้เองเนาะเราไม่เหมือนเด็กทารกที่ต้องรอให้คุณพ่อคุณแม่มาป้อน เราโตแล้วเราสามารถเดินไปหาอาหารได้ใช่ไหมเราหิวเราก็เข้าครัวไปเปิดตู้เย็นไปเปิดตู้กับข้าวนะ หรือไม่ที่บ้านไม่มีนักเรียนก็สามารถไปร้านค้าได้ เพราะเราแบบเราสามารถหาอาหารเองได้ถูกไหมคะลูกอ้าวแต่อาหารที่เราจะทานเข้าไปต้องเป็นอาหารที่
มีประโยชน์
ใช่พอบางคนซื้อเองเนี่ยชอบเลือกอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เอาถูกใจเนาะแล้วก็ต้องทานอาหารให้มันทำไมด้วย
ประโยชน์
หลากหลายนะหลากหลายอย่ากินอะไรซ้ำๆบ่อยๆเราก็จะได้แต่สิ่งเดิมๆได้ไม่ครบนะคะ แล้วก็ต้องเลือกให้เหมาะ
ค่ะ
ไม่ใช่ผมค่ะ
สม อ่าใช่ต้องเลือกให้เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายเช่น เราต้องทาน ถ้าตอนเราใช้พลังงานมากๆเราก็ต้องกินอะไรเยอะๆพวกที่ให้พลังงานพวก อ่าแต่ถ้าเรา บางคนรูปร่างค่อนข้างอ้วนเราก็ต้องไปลดอะไรนิดนึง
ไปลดน้ำหนัก
เราจะทาน อ่าไปลดอะไรอ่ะลดอาหารพวกไหนอ่ะลูก
ลดล้าง ลดคาร์โบไฮเดรต
ห้าหก
ใช่ เราก็ลดพวก
คาร์โบไฮเดรต
ลดน้ำตาล
คาร์โบไฮเดรตทานแป้งทานน้ำตาลให้น้อยลงแล้วก็ไปเพิ่มพวกผักเพิ่มพวกโปรตีนที่เป็นเนื้อสัตว์นะ
ครับ ลดน้ำตาลครับ
แล้วที่สำคัญเลยน้ำดื่ม น้ำดื่มสะอาด เพราะเดี๋ยวนี้น้ำฝนไม่ค่อยสะอาดแล้วเพราะบรรยากาศมันปนเปื้อนไปด้วยฝุ่นละอองแล้วก็แก๊สต่างๆไม่ว่าแก๊สจากรถแก๊สจากโรงงานเพราะฉะนั้น
โควิด
สังเกตว่าทุกคนเนี่ย จะดื่มน้ำที่ผ่านเครื่องกรองน้ำถูกไหม ผ่านการกรองเรียบร้อยแล้วอ่าเพื่อให้น้ำเนี่ยมันสะอาด
ค่ะ
นะแล้วก็ต้องได้รับน้ำในปริมาณที่เหมาะสมวันหนึ่งเนี่ยต้องประมาณกี่แก้วลูกที่เหมาะสมเนี่ย
หก
แปด
ถึงแปด
อ่า
แปดแก้ว
แปด
แปดถึงสิบแก้วหรือประมาณสองลิตรนะแปดถึงสิบแก้วหรือประมาณสองลิตรนักเรียนลองไปดูที่ขวดน้ำน่ะวันหนึ่งอ่ะเราทานถึงไหมลองลองลองคำนวณด้วยตัวเองว่าบางอย่างเนี่ยขวดน้ำมันจะ
แปด แก้วครับ
หนึ่งจุดสองห้า บ้างขวดละลิตรบ้างก็แล้วแต่แล้วก็ลองดูซิวันหนึ่งเราทานถึงสองลิตรไหมนะคะ น้ำมันจะไปช่วยอะไรพอเราทานมากเราจะขับถ่ายออกมาเป็นปัสสาวะขับออกมาเป็นเหงื่อมันก็เหมือนขับของเสียในร่างกายออกมาด้วยแต่ถ้าเราทานน้ำน้อย
ร่างกาย
ร่างกายเราก็ไม่ได้ขับของเสียออกมาในรูปของปัสสาวะในรูปของเหงื่อ มันก็ไม่มีการถ่ายของเสียออกจากร่างกาย นะ อยู่ในสถานที่ที่มีอากาศสะอาดถ่ายเทสะดวกเนี่ย เพื่อให้เราได้รับแก๊สออกซิเจนเพียงพอเราก็จะรู้สึกเป็นยังไงสดชื่นกระปรี้กระเปร่าใช่ไหมคะลูก แล้วก็ต้องทำไมด้วยเราได้รับทั้งอาหารได้น้ำได้อากาศเราต้องรู้จักการพักผ่อนที่เพียงพอใช่
พักผ่อน
อย่างครูเนี้ยครูเป็นคนนอนหลับยากบางทีครูก็รู้สึกว่าครูพักผ่อนไม่เพียงพอครูนอนแต่เวลานอนเหมือนหลับไม่สนิทนะเป็นคนนอนหลับยากยิ่งถ้าไปที่อื่นด้วยนะครูไม่หลับเลย วันแรกวันที่สองจนกว่าจะเพลียแล้วก็หลับไปจริงๆน่ะครูเป็นคนที่หลับยากนะอันนี้ก็ไม่ดีต้องหมั่นออกกำลังกายพอออกกำลังกายแล้วเราจะเหนื่อยพอตอนกลางคืนเราก็จะทำไมลูก เหมือนหลับ
นอนหลับ
หลับง่าย
อ่าเราก็จะหลับสบายขึ้นถ้าไม่ออกกำลังกายโดยปกตินะครูหลับยากมากๆต้องไปออกกำลังกายให้เหนื่อย ตอนกลางคืนจะได้หลับ อ้าวต่อไป นอกจากเราเนี่ยจะดูแลตัวเองให้ได้รับสิ่งต่างๆได้เหมาะสมแล้วเนี่ยเราควรดูแลอะไรของเราด้วยที่เราบอกไปแล้วตอนแรก เรื่องแรกที่เราเรียนก็คือ สัตว์ใช่ไหมลูก
ดูแล
อ่าสัตว์ของเราถ้าเราจะเลี้ยงเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาให้เหมาะสมให้อาหารให้น้ำแล้วก็เลี้ยงในที่ที่มีอากาศ ถ่ายเทเนาะไม่เอาเขามาลำบากไม่เอาเขามาทรมานนะคะ ทีนี้เรียบร้อยแล้วในใบความรู้เชื่อว่าเมื่อวานไม่ได้อ่านแน่ๆใช่ไหมแต่วันนี้ทุกคนที่เข้าเรียนก็จะได้รู้ไปพร้อมกับคุณครูและก็เพื่อนๆทีนี้ เรามาตอบคำถามได้แล้วไปตอบคำถามกันเดี๋ยวครูหาตัวแทนอออโต้ ได้เปล่า
ออโต้ออโต้
ออโต้ ออโต้ ออโต้หรือออโต้
ออโต้ ออโต้
ออโต้
นะคะ
อ้าวข้อที่หนึ่งออโต้ครูเล็กถามออโต้นะคนอื่นคิดคำตอบไว้ในใจก่อนข้อที่หนึ่ง
นะคะ
จากผลการทดลองที่เราดูในตารางป สอง ป สามน้ำหนักและส่วนสูงครูถามนักเรียนว่า ร่างกายของเรามีการเจริญเติบโตหรือไม่ ออโต้
มี
ออโต้
มีครับ
ออโต้ ออโต้เข้าป่าไปยัง ออโต้อยู่ไหนลูก
ปิดกล้องกล้องแหละ
อยู่นี่ครับ
ออโต้อยู่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
อยู่
อยู่ครับออโต้ร่างกายของเรามีการเจริญเติบโตหรือไม่
มี
ภัทรพลบุญนิมิต
มีครับ
ภัทรพลร่างกายของเรามีการเจริญเติบโตหรือไม่ เปิดไมค์ก่อนเปิดไมค์ก่อนร่างกายของเราเจริญเติบโตหรือไม่
มีครับ
มี
อ่าเราจะตอบว่ามี
ค่ะ
อย่างเดียวไม่ได้ใจความเวลาตอบเราต้องตอบว่าอะไรลูก
มีครับ
มี
มีการเจริญเต
ที่รู้ได้
มี
ิบ
จากน้ำหนักและส่วนสูง
การเจริญเติบโต
อ่าเราต้องทวนคำถามลูกเราต้องบอกว่ามีการเจริญเติบโตถ้าเราตอบคำเดียวว่ามีไม่รู้ว่ามีอะไรนะคะมีการเจริญเติบโต
ที่เพิ่มขึ้น
เจริญ
โต
เพิ่มขึ้น
อ่าบันทึกไปพร้อมกันเลยลูก
หน้าแปดสิบสี่
ใช่ค่ะในแบบฝึกหัดหน้าแปดสิบสี่ต่อจากเมื่อวานเลยมีการเจริญเติบโต นะเขียนไปพร้อมกันจบคาบทุกคนมีงานส่ง ไม่ต้องรอคุณพ่อคุณแม่นะทำไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ แล้วตอนนี้ทุกคนเปิดกล้องด้วยครูเล็กจะได้เห็นว่าทุกคนเขียนอยู่แล้วเสร็จไหมถ้าเสร็จครูจะได้ไปต่อหรือยังไม่เสร็จครูจะได้รอนะคะลูก ถ้าปิดกล้องน่ะครูก็ไม่เห็นว่าหนูน่ะเสร็จหรือไม่เสร็จเดี๋ยวครูไปเร็วแล้วหนูก็เขียนไม่ทัน
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวโอเคทีนี้เขาไม่ได้ถามแค่ว่ามีการเจริญเติบโตหรือไม่อย่างเดียวก็ถามว่าแล้วเรารู้ได้ยังไงเราตอบว่ามีเรารู้ได้อย่างไรลูกเราดูจากอะไร
น้ำหนัก
เราจะ
รู้ได้
และส่วน
รู้
จากน้ำหนักและส่วนสูงที่เพิ่มขึ้น
สูง
อ่าเก่งมาก
น้ำหนักและส่วนสูงครับ
รู้ รู้ได้จาก
น้ำหนักและส่วนสูงที่เพิ่มขึ้น
รู้ได้จาก อ่าเก่งมากรู้ ได้ จากน้ำหนัก และส่วนสูง
ที่เพิ่มขึ้นครับ
ใช่ที่เพิ่มขึ้น อันเนี้ยคือมาจากการทดลอง ใช่ไหมมาจากการไม่ใช่การทดลองลูกมาจากการสังเกต น้ำหนักและส่วนสูงปสองมาปสามของเรา แต่ถ้าเราไม่ได้ดูน้ำหนักอ่ะเรามีวิธีอื่นที่บอกได้ไหมว่าเราเจริญเติบโตขึ้น ถ้าเราไม่ได้ชั่งน้ำหนัก เราไม่ได้วัดส่วนสูง
เดา เดาเอา
มีความตัวใหญ่ข
เราอยู่บ้าน
ึ้น
ส่วนใหญ่หลายคนอาจจะมีเครื่องชั่งแต่หลายคนอาจจะไม่มีที่วัดส่วนสูง เราดูได้จากอะไรลูก เสื้อผ้าที่เราสวมใส่
ดูได้จากเสื้อผ้าที่เราสวม
อ่าเสื้อผ้าที่เราสวมใส่เป็นยังไง
หรือว่ากระโปรงบางที่ถ้าเราสูงขึ้นมันจะสั้นลง
ใหญ่
อ่าถ้าเราสูง
ใหญ่ใหญ่
ไอ้
ขึ้นแต่
ใหญ่
เราภูเขาไฟมีไซอะไร
กางเกงมันจะทำไมลูก ขามันจะลอยขึ้นมา ใช่ไหมลูก มันจะกางเกงมันจะเหมือนสั้น
เนี่ย
แต่กางเกงมันเท่าเดิม แต่จริงๆอ่ะสิ่งที่มันยาวขึ้นมาคือขาของเราตัวของเราที่สูงขึ้น
ใช่ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นสามารถสังเกตได้จากเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็ได้เนาะ แต่ในกิจกรรมเนี้ยเราสังเกตจากน้ำหนักและส่วนสูงที่เพิ่มขึ้น จากชั้นป สองเนาะที่เพิ่มขึ้นจาก ชั้นป สอง เราเน้นเราเน้นกิจกรรมที่เราทำต่อไปข้อสองค่ะลูก พี่สิทธิชนหนูเขียนทันไหมลูก พี่สิทธิชนฮัลโหล
ครูคะต้องเขียนครับว่า เพิ่มจากปสองไหมคะ
เขียนค่ะลูก เพราะมันเพิ่มจากไหน การทดลองเราปสองมาปสามใช่ไหมดูน้ำหนักปสองมาปสามพี่สิชนทำงานเองลูก
ครูเล็กคะอันนี้ที่ครูเล็กขึ้นหน้าจอนี่ให้ทำเลยเหรอคะ
ทำเลยค่ะทำไปพร้อมครูเลย เสร็จแล้วจะได้เสร็จลูกไม่ต้องมีภาระไม่ต้องเป็นภาระของผู้ปกครองนะ ตอบด้วยกันช่วยกันตอบ
ครูครับ
พี่สิทธิชนทำงานเองไม่เอาสงสารคุณพ่อให้คุณพ่อมาเขียนได้ยังไง เป็นหน้าที่ของเราลูก อ้าวต่อไปข้อสอง ใครไม่ทันบอกนะ ข้อสองลูกสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต และการดำรงชีวิตของมนุษย์มีอะไรบ้างเมื่อกี้เราอ่านใบความรู้มาแล้ว
น้ำอาหารแล้วก็อากาศ
อาหารน้ำ อากาศค่ะ
มี กี่อย่างมีกี่อย่างลูก
สามอย่าง
สามอย่าง
อ่ามาเลยอย่างแรก
อาหาร
อ้าวอาหาร น้ำ
น้ำ
แล้วก็
แล้วก็อากาศ
อากาศเห็นไหมคำตอบก็ไม่ได้ยาก ข้อสาม การดูแลตนเอง เอาละมาถึงการดูแลตัวเองและให้เจริญเติบโตและดำรงชีวิตได้อย่างปกติเราต้องทำยังไงให้โตด้วยให้ดำรงชีวิตได้ปกติด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องทำไมลูก
กินอาหาร
ใช่
กินอาหาร
ให้ครบห้าหมู่
ประโยชน์
อาหารให้ครบห้าหมู่
อ่านอกอ่ะอาหารใช่ไหมเราก็จะต้องรับประทานใช่ไหมลูก เป็นภาษาเขียนเนาะรับประทานอาหาร ที่เหมาะสม ที่เหมาะสมในที่นี้ก็คือเหมาะกับเพศเหมาะกับวัยเนาะวัยเด็กควรทานแบบไหนวัยผู้ใหญ่ควรทานแบบไหนวัยที่กำลังใช้แรงงานควรทานแบบไหนเนาะรับประทานอาหารที่เหมาะสม แล้วก็ทำไมด้วย
มีประโยชน์ครับ
ใช่ต้องเป็นอาหารที่มีประโยชน์ ครบถ้วนนะ แล้วก็ต้องทำไมไม่ทานซ้ำๆเขาเรียกว่าหลากหลายเราจะได้คุณค่าทางอาหารที่ครบนะคะทานให้หลากหลายบางคนกินข้าวหมูทอดทุกวันเลยหมูทอดหมูทอดหมูทอดเราก็จะได้สารอาหารซ้ำๆแต่ไม่ครบใช่ไหมคะลูก
ไม่ครบห้าหมู่ค่ะ
ใช่
อ่าได้อาหารเรียบร้อยแล้วต่อไปต้องทำไมอีกอาหารอย่างเดียวไม่พอต้อง
น้ำ
น้ำ
อ่าจะต้องดื่มน้ำที่ทำไม
น้ำ
สะอาด
ใช่
ดื่มน้ำที่สะอาด
น้ำสะอาด
ดื่มน้ำสะอาดในปริมาณที่
ครับ
เหมาะสม
เขาเรียกว่าเพียงพอเพราะว่าวันหนึ่งต้องแปดถึงสิบแก้วหรือประมาณสิบเอ้ยไม่ใช่สิบสองลิตรสิบลิตรท้องแตกตายพอดีเลยเนาะเป็นชูชกเลยมีอาหารมีน้ำแล้วก็ต้องอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก
ผสม
แล้วนี่น้องกินนมหรือยังเนี่ย
เดี๋ยวมันจะตัดนะคะนักเรียน